สวัสดีค่ะ ช่องลำไยค่ะ วันนี้เราก็มีสินค้ามานำเสนอขายนะคะ แล้วก็มีสินค้าที่ลูกค้าสั่งเรานะคะ เราก็จะเอามาให้ดูนะคะ เป็นแหสานมือที่เราทำออกมานะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูกันเลยนะคะ ผืนแรกนะคะ เป็นจอม 16 เสา เป็นจอมดอกบัวนะคะ 16 เสา ขนาดตา 5 เซน ยาว 9 ศอก เป็นแหเพลานะคะ อันนี้ลูกค้าย้อมสีแดงสั่งสีแดงนะคะ ย้อมด้วยสีย้อมไหมนะคะ พร้อมใช้นะคะ สวยงามนะคะ อันนี้ผืนแรกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผืนที่สองนะคะ ผืนที่สองก็เป็นจอมดอกบัวเหมือนกันค่ะ เป็นแห 16 เสานะคะ ขนาดตา 6 เซน ยาว 9 ศอกค่ะ เป็นแหเพลาเหมือนกันนะคะแต่ส่วนอันนี้ลูกค้าสั่งจังหวัดแพร่นะคะ เขายกเพลาแค่ 1 ศอกค่ะ เราก็จัดให้นะคะทำได้นะคะ ย้อมด้วยสีย้อมไหมนะคะ อันนี้เป็นด้ายเบอร์ 6 นะคะ ค่ะแล้วก็มาดูต่อกันเลยนะคะ อันนี้เป็นแหสานมือที่เราทำออกมานะคะ เราก็จะมาเสนอขายเผื่อ FC หรือใครอยากได้ไปไว้ใช้ก็เราก็ยินดีขายนะคะ ผืนแรกแล้วก็มาดูเลยค่ะ อันนี้เป็นจอมดอกบัวนะคะ เป็นแห 16 เสา ขนาดตา 7 เซน ด้ายเบอร์ 6 เป็นแหเพลานะคะ ความยาว 9 ศอก อันนี้เรายังไม่ได้ติดลูกนะคะ เป็นเนื้อเปล่า แต่ถ้าเกิดลูกค้าจะให้ติดเราก็ติดได้นะคะ ผืนที่สองนะคะ ขนาดตา 7 เซน ยาว 9 ศอก ด้ายเบอร์ 6 เป็นแหงมนะคะ เป็นแห 16 เสา อันนี้จะย้อมด้วยสีย้อมไหมนะคะ ผืนต่อมาก็เป็นเนื้อแหเหมือนกันนะคะ เนื้อแหก็ขนาดตา 8 เซน ด้าย 6 เป็นแหงมค่ะ สองผืนนี้นะคะ เป็นแหงม ตัวนี้เป็นแหเพลานะคะ เป็นจอมดอกบัวแล้วก็เป็นแห 16 เสานะคะ อีกผืนหนึ่งก็จะเป็นแหด่องนะคะ แหด่องก็จะเป็นขนาดตา 7 เซน ด้ายเบอร์ 4 นะคะ ติดลูกแล้วอันนี้นะคะ พร้อมใช้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อยากจะสั่งซื้อก็โทรติดต่อเราได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้เบอร์ไว้ให้นะคะ 0832390428 ค่ะ ขอบคุณค่ะ